สวัสดีครับเพื่อนๆ วันนี้เป็นบ่ายของวันที่ ยี่สิบหก กรกฎาคม สองพันห้าร้อยหกสิบห้า นะครับ ตอนนี้ขบวนด่วนพิเศษทักษิณารัฐที่ สามสิบเอ็ด นะครับ กำลังผ่านชุมชนบ้านเมงมาแล้วนะครับ กำลังจะลอดสะพานยกระดับสายนครปฐมกาญจนบุรีนะครับ สำหรับขบวนด่วนพิเศษทักษิณารัฐที่ สามสิบเอ็ด นะครับ วันนี้ออกจากต้นทางนะครับ สิบสี่นาฬิกาสี่สิบนาทีนะครับ ล่าช้า สิบ นาทีนะครับ ก่อนขบวนออกนะครับ ล่าช้า สิบ นาทีนะครับ ตอนนี้ผ่านชุมทางหนองปลาดุกมาแล้วนะครับ ล่าช้าอยู่ที่ ยี่สิบห้า นาทีนะครับ ทำขบวนโดย Hitachi แน่นอนนะครับ แต่มาลุ้นกันนะครับว่า number อะไรนะครับ สำหรับขบวนด่วนพิเศษทักษิณารัฐที่ สามสิบเอ็ด นะครับ ต้นทางกรุงเทพปลายทางชุมทางหาดใหญ่นะครับ วันนี้ตอนออกต้นสถานีนะครับ ช้า สิบ นาทีนะครับ วันนี้ทำขบวนโดย Hitachi สี่ห้าหนึ่งเก้า นะครับ โอ้ยเสียงห้ามล้อนี่หวานเลยทีเดียวนะครับ กำลังจะชะลอเพื่อเข้าโค้งบ้านโป่งนะครับ ด้านหน้านะครับ บริเวณหลังวัดดันตูมนะครับ บริเวณประแจหมายเลขหนึ่ง หมายเลขสองของย่านสถานีบ้านโป่งนะครับ ก็ฝากเพื่อนๆนะครับ กดไลค์ กดแชร์ กดติดตามกันด้วยนะครับ ถ้าชอบคลิปก็อย่าลืม ซับสไครบ์ สั่นกระดิ่งกันด้วยนะครับ จะได้ไม่พลาดคลิปใหม่ๆ หนองปลาดุก ชาแนล ครับ